อุ๊ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพลง โอ้ขึ้นตา สวัสดีเพื่อน เป็นไงบ้าง เดี๋ยวมา โอ้ย มาดู มาดูผมเตะบอล ไอดอล อะไรเนี่ย อ๋อเปล่า โอ้ยไม่ได้ไป ชวนเนิ่นๆดี สนามไหนนะ พี่พลอยสวัสดีครับ เอ้าเหมือนรู้ว่ายังไม่หายคิดถึงเลย <laughs> คิดถึงเหมือนกันเล่น <laughs> คุณไม่สบายหรือเปล่า เปล่าครับ วันที่ยี่สิบเก้านี้ ยี่สิบเก้านี้หรอ ยี่สิบเก้านี้เหมือนจะมีงาน บี จี Stadium อ่า สู้ๆนะเพื่อน Yo bro what's up man Where are you House my house I'm home sweet home Are you feel sick? No. เสียดายว่ะโอเคครับเพื่อน สู้ๆเพื่อน เดี๋ยวไปดู ถ้าว่างนะ <laughs> วันนี้มีกล่องให้แกะหรือเปล่า ไม่มีครับ พักบ้างนะ ไม่มีที่เก็บแล้ว วันนี้ทานผลไม้อะไรดีคะ อุ๊ย เหมือนจะมีคนให้ เหมือนจะมีคนให้พี่พศสวัสดีครับ น้อยหน่า ขอบคุณนะ ขอบคุณครับ กับ ส้ม ขอบคุณครับ กินเลย ไม่ต้องล้างเนาะ <laughs> อุ๊ยอุ๊ย มุกไหล อืม หวานนะ พี่จะทำไงให้อ่านหนังสือ ภายในตอนนี้ พี่เอิร์ธทำยังไงให้อ่านหนังสือภายในตอนนี้อ่ะ ก็อ่านสิ อ่ะ ตอนนี้ก็อ่านได้เลยนี่ ไม่เห็นต้องรออะไรเลย อยากอ่านก็อ่านเลย ไม่อยากอ่านก็ ไม่ต้องอ่าน <laughs> ใช่ไหม ทำไม ทำไมคุณอายมากเพราะถูกเล่าชอบแอเรียลไม่ได้อายนะแค่เขิน ทำไมหรอ มันเขินน่ะ ก็ รู้สึกว่า ก็แค่เขิน มันเขินนะสูเข้าใจเปล่า ไม่ได้อายนะ ทีมโมดินไม่ดื้อนะคะ จ้ะ ไม่ดื้อเลย เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะ เดี๋ยวมา รู้สึกยังไงบ้างที่มิกว่าเอดีเป็นแมวแก่ ก็เป็นแมวแมวอายุเยอะจริงๆ เหมือนอายุเยอะเพราะว่าเขาไม่ค่อยเล่น ก็นอนอย่างเดียว แล้วก็ขี้อ้อน ก็เป็นก็เรื่องจริงนะ ขยันไลฟ์ดีมาก ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ พี่บู มาไลฟ์บ่อยๆนะคะ ได้เลยครับ จะพยายามนะครับ <coughs> Are you sick? No. I'm fine. ฉันส่งจูบให้คุณอีกแล้ว เห็นคอมเมนต์ผมบ้าง ก็จับผมหน่อยสิ เห็นคอมเมนต์ผมบ้างก็จับผมหน่อยสิ ฮะ สวัสดีครับ เช็ดหน้าดีกว่า เป็นไงบ้างครับทุกคนสบายดีเปล่า วันนี้ไปทำงานมาครับ ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด ก็สนุกดีได้เจอแฟนคลับ จอย ภูมิแพ้อีกแล้วอะ วันนี้คนเยอะมาก ใช่ คลีน คลีนซิ่งมันใช้ความหล่อออกไม่หมดนะครับพี่ หมดเดเนี่ยไม่หล่อเรา ดูครั้งแรกเลยคะ อุ้ย ต้องมีครั้งต่อๆไปนะครับ <laughs> พรุ่งนี้ต้องบินไป ฮ่องกง โอ้ย ลืมซื้อน้ำยาคอนแทคแช่คอนแทคเลนส์มา เศร้านะ ต้องทิ้งอ่ะอันเนี้ย บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ใช้น้ำเกลือแทนได้ครับ จริงปะเนี่ย ถามจริงอย่าโกหกนะ อุ้ยขอบคุณครับ แล้วมันเวลาใส่แล้วอีกทีแล้วมันแบบ ไม่เป็นอะไรหรอ เป็นปะ ไม่รู้ <laughs> สั่งน้ำยาแช่เซสั่งเซเว่นได้ เขาปิดแล้วนะครับตอนเนี้ย ผมว่านะ โมนิน จริงปะ ไม่ใช่หมายถึงว่าสั่ง Delivery ให้มาส่งที่บ้านอ่ะ เขาน่าจะไอ้นี่เรา หมายถึงว่า ในแอปอ่ะมันน่าจะปิดแล้ว เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเอาน้ำเกลือก่อน มาละ อืมอันนี้ที่ไหนอ่ะ อืม กระจกไปไหนอ่ะ ใครเอากระจกไปไหนเนี่ย นี่ เดี๋ยวขอถอดคอนแทคเลนส์ก่อนนะครับ ถอดตาปลอม เอ้ยไม่ปลอมสิ สายตา ได้ใช่ป่ะน้ำเกลือ น่าจะได้อะเนาะ ละ เรียบร้อย คุณพี่ถอด คอนแทคเก่งมาก ใส่บ่อยครับ สายตา มีทั้งสายตา สายตาสั้นแล้วก็เอียงจริงแล้วเอียงอ่ะต้องสั่งทำซึ่งเคยสั่งทำแล้วว่าแต่แบบ ค่อนข้างที่จะยุ่งยากก็รอนาน ก็เลยเอาสั้นไปก่อน สายตาเอียงนี่คือแบบ พินาศมาก เป็นหวัดหรอไม่ได้เป็นครับภูมิแพ้เฉยๆครับ <gasps> พี่เอิร์ธมันแช่ ไม่ได้แค่ล้างได้เฉยๆ โอ้ย ขอโทษทุกคนขอโทษที่ใช้วิธีผิด อันนี้น่าจะใช้ไม่ได้แล้วมั้ง ไม่เป็นไรยังมีอีกสองอันครับที่ยังซื้อเก็บไว้อยู่ ได้ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปซื้อใหม่ ตอนเช้า แช่น้ำเกลือไม่ได้ <laughs> ครับ นั่นแหละอันนี้ก็ทิ้งไป เนาะ พี่มิกไม่มาไลฟ์ด้วยเหรอครับวันนี้ไม่มาแล้วครับ ต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้านครับผม เนาะ ใครจะมาไลฟ์ได้ทุกวันเนาะ นะจ๊ะ วันนี้งานสนุกไหมครับ สนุกครับ อย่าเผลอใส่นะพรุ่งนี้ได้เลย เพราะมีคู่ใหม่อยู่ อือ นี่ทำงานเหนื่อยครับ ไม่เหนื่อยครับ สนุกดีครับ ไม่อยากลองเลสิกหรอกครับอุ้ย น่ากลัว ไม่กล้าทำ เดี๋ยวแป๊บนึงจะไปอาบน้ำแล้วนะครับ <laughs> บ๊ายบายนะครับทุกคน ฝันดีครับ บ๊ายบาย Good night จ้า ฝันดีครับทุกคน บ๊ายบายฮะ